คดีนี้ไปดูบารมีของตำรวจมาไม่ครบยังขลังเลย
ผมสิบตำรวจตรีปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผบ.หมู่ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจสน.สามเสนมีบ่อน้ำแห่งหนึ่งครับไม่อนุญาตให้ตกปลา มีเพื่อนอยู่2 คนครับมาตกปลา
หมวกตำรวจใบนี้คุณตำรวจใส่ไล่คนร้ายแล้วหมวกมันหลุดหายครับมาตกน้ำลอยน้ำอยู่ตรงเนี้ยส่วนสองคนนี้มาตกปลาในที่ห้ามตกตกไปก็ระแวงไปหมวกก็ลอยมาตรงนี้พอดี
โอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ
ไอ้ไม่ตำรวจแค่หมวกแค่หมวก
หยุดดิหยุดก่อนหยุดทำไมพี่ตำรวจตำรวจเลยเฮ้ย
หมวก
ฟังกันหน่อย ข้าสงสัยว่า มันไม่น่าใช่อ่ะ
เออฉลาดคิดบ้างใช่ตำรวจที่ไหนเล่า
จะดำน้ำมาจับคนตกปลาวะ ดูก่อนดูก่อน
พี่มันจะดีเหรอพี่
เออนะ ตำรวจอะไร
เฮ้ย นั่นไง
เฮ้ยนี่ไงตำรวจจะบ้าไงฮะเนี่ยข้าบอกแล้วตำรวจที่ไหนจะลงทุนมาดำน้ำจับคนตกปลาวะฮะโอ้ย อ่อนจริงเลยเอ็งกับข้า
ถูกแล้วคิดถูกเออแค่ตกปลาตำรวจเขาไม่ลงทุนขนาดนั้นหรอกถ้าขายยาสัก500 โลนี่ก็ว่าไปอย่าง โอ้ แล้ววันรุ่งขึ้น นานมากันอีกแล้วถึงกับพาเพื่อนมาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาตกปลาที่นี่เดี๋ยวก็โดนจับนะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไม่มีทางโดนแน่นอนเพราะข้ามาตกที่เนี่ยหลายวันแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
จริงเหรอวะ
เออนะเฮ้ยตกเลยเอ็งนั่งงุ้นข้านั่งงุ้น เฮ้ย
ช้าเลย วันนี้เร็วเร็ว
แม่สบายใจกันจริง
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย จับแล้วเอาไปคอนโด
มีความสุขกันจังวะ
เฮ้ยตำรวจมา ตำรวจมา มันยังไม่รู้
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอ็งจะร้องทำไมวะ
ตำรวจตำรวจเฮ้ย
โอ้ยแค่หมวกตำรวจ
เฮ้ย
ไม่หมวกอะ
ตำรวจจริงๆ
เออตำรวจเป็นๆเลยเฮ้ยไม่ใช่แค่หมวกที่แกเคยเห็นเมื่อวานนะ
ไอ้นี่อ่อนหรือเปล่าฮะฮะข้าโดนมาแล้ว
เฮ้ยตำรวจจริงๆนะเว้ย
เฮ้ยไม่อยากพูดกับเอ็งมากนะถ้าเอ็งไม่เชื่อนะเอ็งก็ลองเปิดดูแล้วจะรู้ว่าไม่ใช่ตำรวจ
โอ้ยอย่าเลย
จริงเหรอวะ
เออลองดูดิไม่ใช่ตำรวจ
พี่ ขอโทษนะครับ
เอ้า
เฮ้ย
เป็นไงเปิดหมวกแล้วเป็นไง
ก็ยังเป็นตำรวจอยู่ดีอะ
ก็ใช่สิวะก็เขาตำรวจอะ
โอ้เนี่ย เปิดหมวกแล้วยังเห็นเป็นตำรวจได้ยัง
ได้งี้แหละ ว้ายหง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 าย โอ้ยอย่าไหว้อย่าไหว้อย่าไหว้ตายเลยตายมันได้รู้แล้วรู้รอดเลยแหมความผิดทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่หมวกว่าไหมลอยมาได้
หมวกตำรวจก็เลยวิ่งหนีไปเพื่อนคนหนึงกลับมา ปรากฏว่าเป็นหมวกตำรวจแล้ววันต่อมาพาเพื่อนมาด้วย เพื่อนได้เห็นตำรวจ ซึ่งเป็นตำรวจจริง แต่สองคนนั้นบอกเพื่อนว่าไม่มีตำรวจได้อยู่ตรงหน้าตำรวจจริงมา
ทีนี้รู้หรือยังวันนี้ตำรวจจริง จับจริง
ขอขอบคุณ10ตำรวจตรีปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องหมวกตำรวจ